สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงแล้วก็
SoomnyVivii วู้ฮู้
รอบนี้นะคะเรามาอยู่กันใน Roblox Map อิเกีย สามศูนย์ศูนย์แปด กันเหมือนเช่นเคยนะคะทุกคน
ไงครับผม
และรอบนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเราจะได้เจอกับอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งน่าตื่นตาตื่นใจเป็นมหกรรมความยิ่งใหญ่ของพวกเรากันอย่างแน่นอนนะคะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันรู้แล้วว่าฉันจะสร้างอะไร
แต่ฉันอาจจะเคลียร์พื้นที่ให้จากตรงนี้เลย ปุ้งปุ้งปุ้ง
ฉันจะไม่บอกแกดีกว่าว่าฉันจะสร้างอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันไปหาของมาวางดีกว่า
คือถึงแกไม่บอกฉันก็ต้องเป็นคนช่วยแกทำอยู่ดีปะ
ใช่ แต่ฉันไม่บอกไง แต่ฉันจะเอามาวางให้แกดูก่อน
อันนี้คือพรมหลบได้ อุ้ยพรมใหม่ แค่เนี้ย
อืม อันนี้ โอเค
โอเค
เนี่ยแหละ คือสิ่งที่เราจะสร้าง
แค่นี้ทำอะไรอ่ะ
ตู้ไง
สำหรับวันนี้นะคะ คลิปพี่แปะกับพี่แจงก็
อย่าเพิ่ง เราสร้างตู้
<laughs>
ฉันมีความรู้สึกว่าตู้วันนี้มันสวยดี ฉันอยากแบบ แกไม่เคยมีความฝันเหรอว่าอยากอยู่ในคอนโดสูงๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีคอนโดเป็นของตัวเอง ฉันก็เลยคิดว่าจะเอาตู้วันนี้มาขยายให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็จะทำให้มันเป็นที่อยู่ของเรา
อ๋อ นึกว่าต้องต้องปิดคลิปซะแล้ว โอเค โอเค
<laughs>
ทำตู้
ทุกคนเอาลุย
เอาลุย มาทำให้มันใหญ่ขึ้นกันค่ะทุกคน
เฮ้ย นี่ก็ใหญ่แล้วนะนี่
คือฉันคิดว่ามันจะต้อง
มันต้อง มันต้องสูงกว่านี้แป๊บนึงนะ
มันต้องวางสูงอ่ะ
เออ เอาสามชั้นก็ได้ เพราะว่าถ้าสี่ชั้นแล้วมัน
ใหญ่ไหมอ่ะ
เอาเอางี้แล้วป่ะ คือชั้นล่างอ่ะ อาจจะเป็นล็อบบี้
อ่ะ
ชั้นบนเป็นห้องของเธอ แล้วก็ห้องของฉัน
อ่ะ แล้วชั้นบนสุดอ่ะ
ชั้นบนสุดก็ไม่มีละกัน ขี้เกียจเดินขึ้นไปอ่ะมันมันสูงไปอ่ะ
อุ้ยฉันคิดว่ามันเป็นดาดฟ้าสวยนะเนี่ย ทำรั้ว
เออเราทำเป็นดาดฟ้าก็ได้
เออ โอเค โอเค มา โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะเริ่มจากการช่วยหาไฟ ชั้นล่างล็อบบี้นะเป็นไฟสีสีสวยๆไหมเนี่ยเนี่ยฉันเจอเต็มเลย
ได้ อยากได้แบบหรูๆอ่ะ
โอเค หรูๆ งั้นต้องเป็นไฟสีธรรมดา
แบบฮารุฮารา you know
ฮารุฮารา โอเค
นี่ไง
ยังไม่เห็นเลยออกมาหยิบไฟอยู่ โอ้โห มีเช็คองเช็คอินด้วย นี่มันโรงแรม่ชัดๆ
ใช เออ โรงแรมก็ได้ จะอพาร์ตเมนต์คอนโดโรงแรมก็ได้ แต่มีสามชั้น สี่ชั้นไม่ได้อ่ะ
มันต้องวางสูงไง
เพราะมันสูงเกินไปแล้วมันจมดินอ่ะ ใช
คือถ้ามันจะแบบว่าเป็นสี่ชั้นเนี่ย
่
เราต้องวางให้มันเหนือดินขึ้นมานิดนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้เสโอ้ย
อืม ว้าย
อุ้ย
ตกใจหมด งั้นรีบหาไฟมาติดดีกว่าปัง
โอ้ โอเค โอเค ตอนนี้มันเพิ่งวันที่สองเองอ่ะ ไม่น่าเป็นไรมาก
ใช่ ไม่มีหรอก พนักงานอีกงอีเกียอะไรไม่มีหรอก
จริงๆ ไม่กลัวด้วย
Excuse me
<laughs> อันนั้นทำเอง
<chuckles> มันไม่เหมือนไง เสียงพนักงานเป็นผู้ชาย ฉันก็ทำเสียงผู้ชายไม่เป็นด้วย
คิดว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นแบบนี้นะ เราจะเป็นจะต้องใช้บันได บันไดเสกค่ะ เพราะว่าบันไดเสกมันจะสูง
ครับผม โอ้โฮ สูงไปเปล่า คือต้องบอกก่อนนะคะว่า
ลงไปอ่ะ
map ที่เราเล่นเนี่ยเป็น map ส่วนตัว ซึ่งเราสามารถแบบเสกของได้แต่เรื่องห่นีพนักงานเราจะไม่หนีแล้วกันเนาะ
ใช
ชั้นล่างนะคะติดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันว่าประมาณเนี้ยกำลังดีเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยปูพรมสีแดงเอา ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะล็อบบี เดี๋ยวฉันช่วยหาโต๊ะนะว่าโต๊ะมันควรจะเป็นยังไง
เดี๋ยวฉันช่วยไปติดไฟชั้นสองด้วยเพราะว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะฉันว่าฉันเปิดไฟดีกว่า
อุ๊ย
อ่าฉันมองไม่เห็นคือความความสร้างอะเนาะบางทีมันก็แบบมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนโอ้
ใช่
แล้วก็
แป๊บหนึ่งนะปางฉันขึ้นลิฟต์ก่อน
ตัวตกตาย
ปรึ้น
<chuckles> มือไถชัดๆมือไถแบบเห็นเลยเห็นได้ชัดเลยเมื่อกี้
<giggles> เดี๋ยวฉันจะลองหาเป็นบันไดเล็ก ๆ ดูนะ เวลาเราขึ้นห้องเนี่ยเราจะได้ขึ้นได้ อย่างตรงเนี้ย พอติดบันไดเล็ก ๆ ปุ๊บ เวลาเราเลี้ยวอะมันจะได้เลี้ยวแบบปรื๊ดไปได้ ไม่งั้นเราจะขึ้นห้องไม่ได้ไง
โอเคอันนี้เราก็สามารถขึ้นมาดาดฟ้าได้แล้ว
โอ้โฮ บันได สอง ชั้นเสียด้วย ดูดิ
เออดูดีนะเนี่ยดูดีนะเนี่ย
เออ ดีๆ ๆ ๆ ๆ
ก็มันจะต้องมีเหมือนกับเป็นหาอะไรมาวางนิดนึงแต่ว่าเจ็บนะตกแล้วเจ็บ
ว้าย เจ็บ
เจ็บจริง
ห้ามตก ห้ามตกเด็ดขาด
งั้นเราต้องเป็นหาอะไรมาวางคั่นเอาไว้เอาเป็นกรอบรูปแล้วกันทำให้มันนอน
ว้าย
อะไร
เจอพนักงาน
ว้ายเร็วไปหรือเปล่า
ดูดิ พ่อหนุ่มล่ำ
ไหนอะ
ให้ฉันผิวปากเรียกแกแล้วอะ
ปลาดุกลาบเลยเหรอ
ใช่ พ่อหนุ่มล่ำ ล่ำบึ้กเลย
วิ
ล่ำบึกไปก็เท่านั้น ไม่เห็นหล่อแฟนฉัน ดูดิ ๆ ๆ
โอ้โห
หนุ่มล่ำไหม?
ล่ำเวอร์แต่คือเข้าใกล้บ้านเรามากเลยนะ
ใช่
รีบทำเถอะ
คือคืนเนี้ย คืนเนี้ยมาแน่ เออ ถ้าอย่างงั้นฉันว่าฉันจะปิดบ้านเป็นแบบพวกกระจกดีเปล่า แต่ประเด็นคือฉันหลงทาง โอเค ฉันเจอแล้ว
หืมเอาจะใหญ่ขนาดนี้ลงทางได้ไงก่อน
อืม เดี๋ยวหาเป็นกระจกใส ๆ มาปิดไว้ดีไหม?
นี่ไหมนี่ไหมนี่นี่ฉันทำแบบนี้ปั๊บปึ๊บขึ้นปึ๊บแล้วก็ต้องเข้าไปตรงขอบให้ได้ตาดาน
เออ ดีๆ ๆ ๆ
เดี๋ยวทำอีกหาอีกหาอีกอยู่ใกล้ๆนี่เองนี้
A few moments later.
ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าคอนโดของเราเนี่ยก็จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะคะปางมาดูข้างล่าง
ไม่จริงค่ะ ฉันจะบอกให้ว่าพวกเราพลาดไปหลายครั้งทุกคนคะปางหยิบคอนโดออกไปหลายครั้งมากเลยค่ะจนสุดท้ายแล้วด้านขามันก็อยู่ด้านบน
ทำไมอะ? ใช่เราพลาดไป อืม อืม เพราะว่าหยิบพลาดหลายครั้งมาก ๆ นะคะ เราก็ขี้เกียจจะ ท จัดทำใหม่เนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตรงล็อบบีข้างล่างอะ มาดูล็อบบีข้างล่างก่อนแล้วกัน
เออ
ล็อบบีอะเสร็จแล้วนะคะ เข้ามาปุ๊บ อันนี้ก็คือโต๊ะล็อบบีที่จะมีพนักงานคอยต้อนรับนะคะ
สวยนะ
แล้วก็จะมีแบบ
เออ
ที่นั่ง อุ๊ย ข้างนอกพนักงาน อิเกีย มาแล้ว ห้ามออกเด็ดขาด แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อความสบายใจเราจะมีอาหาร เครื่องดื่มพร้อมให้บริการนะครับผม
อืมโอเคงั้นฉันว่ามันไม่เป็นไรหรอกฉันไม่กลัว
<laughs> ก็ฉันบอกแล้วว่ามีพนักงานไอ้ปาง
โอ้
ไปแล้วจู้
ย ไป
<laughs> ไอ้ปางมันขึ้นมาได้นะโว้ย
ขึ้นไม่ได้หรอก เห็นป่ะมันไม่มันไม่ได้ยินฉันแล้ว
ทำไมฉันหล่น
มันไม่ได้ยินเสียงเราแล้ว เราต้องเงียบดิ แกเราต้องเงียบ คือชั้นนี้ฉัน
ห้ามส่งเสียงเด็ดขาด
proud and present มาก เพราะมันเป็นชั้น เอ้า เพื่ออะไรมันมาแล้วนะ
<chuckles>
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อ้าย ไปแล้ว
โอ๊ยจะตาย
กลัวแล้วจ้ะ
จะตาย จะตาย จะตาย
ไอ้ปางลงมาข้างล่าง ล็อบบี้ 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 <chuckles> เลือดแบบปิ่มจัดอะ
จะตายแล้ว ท้องก็หิวเลือดก็น้อย
<chuckles>
แค่เป็นบ้าอะไรเนี่ย เรียกว่าทำไม ใจร้ายชิป
<chuckles> ฉันกลัวว่ามันไม่เห็น ฉันนึกว่าบ้านแกมันปลอดภัยไง แกต้องรู้จักติดกระจกมั่งเข้าใจเปล่า
อืม ฉันไม่ติดอ่ะ ฉันชอบความโปร่งโล่งสบายไง
แล้วดูทางขึ้นแกดิ โอ้โฮ มันคงขึ้นไม่ได้หรอกมั้งเนี่ย
คือแกเข้าใจป่ะว่าฉันขึ้นบันไดไม่ได้
<chuckles>
มันยาก มันวางของอะไรไม่ได้เลย
ฉันอยากรู้มากเลยว่าถ้าสมมุติว่าฉันขึ้นไปชั้นตัวเองอะ เฮ้ย ไอ้ปาง
อะไรไม่ได้ทำ เออเหนื่อยเหนื่อย
และในตอนนี้อะไร
เหนื่อยมาก เหนื่อย เหนื่อยสุดๆ เหนื่อยแบบเหนื่อยเลยอะ ตอนนี้เหนื่อยเลย
เราอยากจะบอกว่าตอนนี้แจงกับปางอะได้สร้างเสร็จแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราใช้เวลานานมากๆในการสร้างคอนโดของเรานะคะ
ใช่
แต่สวยมากเลยนะเอาจริงๆ
อุ้ยห้องเธอสว่างสว่าง ห้องฉันดูแบบอึมครึมอะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก เรามาเริ่มดูตั้งแต่ชั้นแรกเลยนะคะ ชั้นแรกเราบอกว่าเราจะเอามาเป็นล็อบบี้เนาะ เดินเข้ามาเนี่ยต้องทะแยงนิดหนึ่งนะคะ
ว้าว
เพราะว่า เยียมันอยู่เยอะมากๆนะคะแถวนี้ แล้วก็จะมีเก้าอี้เอาไว้นั่งดูทีวีแบบสบายใจนะคะ หรืออ่านหนังสือก็ได้ แล้วก็จะมีพร้อมกับน้ำขนมของกินต่างๆให้บริการนะคะ
ชู
แล้วก็จะมีไมโครเวฟเอาไว้อุ่นอาหารด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้พนักงานมายืนนะคะ
ดีนะเนี่ย
เป็นคนเฝ้าล็อบบี้ไว้
เอาล็อบบี้อะไร ไม่ใช่บ้านเราเหรอเนี่ย สรุปอันนี้คือไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม
เป็นคอนโดเรา อันนี้คือล็อบบี้ไง
อ๋อ
เราทำเป็นล็อบบี้ แต่ว่าบ้านของเราอะจะมีแบบชั้นบน
ล็อบบี้คอนโด
อันนี้เนี่ยฉันเห็นเขียวๆ
อันนี้มาดูชั้นป้างก่อนมา
อันนี้ก็คือชั้นของปางนะอุ๊ยสวยเหมือนกันนะนี่
นี่นี่นี่ฉันขอพราวเอง ฉันพราวเองดีกว่า เพราะว่าเนื่องจากพวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยสามารถใส่เสื้อสีเขียวได้
สวยนะนี่
ฉะนั้นวันนี้ฉันเลยสร้างเป็นโทนสีเขียวทั้งหมด
ครับผม
อันนี้ก็ฉันจะรอไว้ปลูกต้นไม้นะทุกคน แล้วก็โซนข้างในเนี่ยจะเป็นเก้าอี้สีเขียวพร้อมกับทีวีแบบเก่านะ ก็คือพวกเราพวกเราแบบว่ายังคงวินเทจอยู่
ทีวีแบบเก่า Vintage
นี่มีต้นไม้
อา
ต้นไม้มีในกระถางดูเป็นไง เล
เฮ้ย สวยเกินิไปหรือเปล่า
ศ นี่ แล้วก็พร้อมกับตรงนี้นะคะ เป็นเตียงสีเขียว แล้วก็ยังเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้เราอยู่ ก็คือเราจะวางเป็นเหมือนกับรั้วเอาไว้หัวเตียง ดมกลิ่นไม้กันไปนะทุกคน
อืม
ปาปาปาดูชั้นพี่แจมบ้างดีกว่า
<chuckles> ส่วนชั้นของแจงอะ คือต้องบอกว่าแจงอะเป็นคนที่ชอบอยู่อะไรที่มันโล่ง ๆ นะคะแบบจะได้ดูสบาย
อือหือ
ตา ๆ
สบายตาไปป่ะเนี่ย
แจงแต่งห้องเป็นแบบว่าสีเหลือง แล้วก็จะเป็นเก้าอี้ที่เป็นโซฟาสีเหลืองพร้อมกับโต๊ะสีเหลืองนะคะ มีเก้าอี้
อืม
สอง ตัว แล้วก็มีรูบิกเอาไว้พัฒนาสมองด้วย
โอ้ยแต่ว่าไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะทุกคน
เฮ้ย เราเป็น Gamer ไง เราต้องมีคอมพิวเตอร์สิ ห้องเธอมันไม่มีไง ห้องฉันมีไงแล้วก็
อ้าว ฉันยังคงความวินเทจไง
ข้างหลังอะของฉันเป็นเตียง
มีกล้วยด้วยอ่ะ เอากล้วยมาทำไมอ่ะ
<chuckles> เตียงลายเสือดาวที่ไอ้ปางสร้างให้
หมอนข้าง
แล้วก็มีกล้วยอันหนึ่ง
<chuckles>
จริง ๆ แล้วอยากจะขยายให้เป็นหมอนข้างแหละ
ลายเสือดาว
แต่อย่าเลย นั่นแหละ อันนี้ก็ห้องแจงนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรดูโล่ง ๆ แต่ว่าก็ดูอยู่สบาย แล้วก็สบายตาดีนะคะส่วนพว่กอาหงอาหารต่าง
ใช
ๆ นานาเนี่ย ก็เดี๋ยวจะขโมยข้างล่างขึ้นมากิน
นี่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 จริงๆอ่ะคอนโดของเราจะมีเป็นชั้นดาดฟ้าด้วยนะแต่ว่าด้วยความอุบัติเหตุนะทุกคนพี่ปางอ่ะหมุนผิด
เฮ้ย แต่สวยนะว่าไม่ได้
อันนี้ก็คือเป็นระเบียงแบบใหม่นะคะก็สามารถมานั่งปิกนิกทำบาร์บีคิวกินกันด้านบนนี้ได้นะทุกคน
สวยนะเว้ย เออ สวยนะ พูดจริง ๆ อันนี้ไม่ได้โกหกเลย
เฮ้ยพี่แจงอันนั้นอะไร
อะไร อะไร ๆ ๆ
นั่นน่ะ
อะไรอะ
มันใหญ่ๆนั่นมันคืออะไรอะ
เออ ไม่รู้อะ เดี๋ยวฉันลงไปดูแป๊บหนึ่งนะ เจ็บแน่เลย ถ้าฉันลงไปต้องเจ็บแน่เลย เออ เจ็บจริง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะอันนี้อันนี้ไม่รู้จริง
มันมาเองเหรอ?
มันมาเองฉันไม่ได้เป็นคนทำ
อ้าว
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย มันลอยได้ด้วยอะ มันมาเองใช่ไหม?
มาเองฉันไม่ได้เป็นคนทำ
อืม
เออเออคืออะไรอ่ะอุ๊ยไม่อันตรายด้วยดีจัง
ว้าย
เฮ้ย
ไอ้ปาง ไอ้ปางมันตีฉัน ไอ้ปางฉันบอกแล้ว
ว้ายว้ายว้ายกำลังไปว่าพอดี
ฉันบอกแล้วเฮ้ยกลับกลับคอนโด
วันนี้พี่ปากับพี่แจง
ด่วน ๆ กลับคอนโด
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงน่ากลัวมาก
อ้าย มัน มันร้องอะแก
อุ้ยแกกันได้ไปว่าวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าเนาะ
ออกไป ออกไป
พี่แจงบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ
แกฉันจะตาย ฉันจะตาย
บ๊ายบาย